สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับก็ มาทักทายพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะครับ วันนี้ก็จะมาเอาแกลบดำนะครับ ไปผสมทำดินปลูกนะครับ ตอนนี้ก็จอดรอ เพิ่นมาเอาแกลบเปิดแกลบให้พี่น้องเอ้ยนะครับอยู่บริเวณโรงสีนะครับ ดูนะครับอ่าโรงสีนี่ก็เป็นโรงไฟฟ้านี่พี่น้อง โรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับ ซึ่งเขาจะนำเอาพวกแกลบพวก ขี้เลื่อยอะไรก็ว่ากันไปนะครับมาเป็นเชื้อเพลิงในการเผา เผาเพื่อสร้างความร้อนนะครับ น้ำนะครับโดยเขาเรียกว่า boiler นะพี่น้องอันนี้เขาเรียกว่า boiler นะครับ boiler นี่ก็เหมือนเป็นกาต้มน้ำนะครับ กาต้มน้ำต้มน้ำแล้วเอาไอ ไอไอเอาไอนี่ไปดันพวก turbine ใบพัด ใบพัดที่มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแล้วก็หมุน หมุนเพื่อปั่นเป็นกระแสไฟนะครับไปจำหน่าย ให้กับการไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าก็ไปขายให้ อ่าเทศบาลนะครับก็ เป็นวัฏจักรอย่างนี้แหละพี่น้องนะครับผมก็เลยมาเอาพวก ขี้เถ้าแกลบนะครับไปทำดินปลูกนะครับ ก็เป็นอาชีพพี่น้องนะครับเป็นอาชีพก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ทำก็ไม่มีอยู่มีกินพี่น้องอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมบอกตรงว่าผมเป็นคนที่บ่มักง้อมือง้อเท้ารอนะครับ ไม่อยากรอรอใครทั้งนั้นนะครับ มีโอกาสก็พยายามไขว่คว้านะครับอ่าคิดพ้ออิหยังก็เฮ็ดไปพี่น้องเพราะมันได้เงินได้ทองนะครับ ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละครับ มันก็ต้องมีงานทำนะครับมีเงินนะครับเข้ามาใช้จ่ายนะครับ ชีวิตนี่นะครับพี่น้อง ถึงสิร่ำสิรวยหรือว่าสิจนนะครับก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง ก็ต้องทำงานนะครับงานนี่คือเป็นงานนี่เป็นตัวสร้างเงินนะครับ คือมันปฏิเสธเงินไม่ได้พี่น้องตอนนี้นะครับ มันปฏิเสธเงินไม่ได้ ถ้าใครปฏิเสธเงินได้นี่มัน ผมว่ามันบ่มีแหละครับ ขนาดพระก็ต้องการเงินนะครับ อ่าพระก็ต้องการเงินไป ค่ารถค่าล่า ซื้อยกซื้อยาเนี่ยนะครับทุกวันนี้ไม่มีใครปฏิเสธเงินได้หรอกครับ แต่จะใช้น้อยใช้มากก็แล้วแต่บุคคลนะครับผมก็เลยพยายามทำอะไรก็ได้พี่น้องที่มันเกิดเงินนะครับ สร้างงานเพื่อมันเกิดเงินก็ สิเมื่อยไปที่ดำไปได้ก็เฮ็ดไปพี่น้องบางคนก็บอกว่ามันอันตรายบ้าง มันดำมันอันตรายขี้ฝุ่นเขาดงเขาดังมันก็สิเป็นปัญหาสุขภาพ ทำให้ชีวิตเราสั้นลงผมก็ไม่กลัวหรอกครับทำไมผมถึงไม่กลัวใช่ไหม คือผม ผมอยากตายแบบว่า ผมผมอยากตายตอนที่ผมยังมีกินนะครับ ผมไม่อยากตายเพราะว่าผมไม่มีกินนะนะครับผมก็เลยต้องทำนะครับ บางคนก็ย้านย้านพี่น้องเทบ้านที่กัน เทบ้านเพิ่นก็ย้าน ย่านว่ามีสารพิษสารหยัง มีเขม่ามีเขม่ากับตีกันไปพี่น้อง แล้วบางทีนี่นะครับ อย่าไปกลัวอะไรมากมายนะครับ อากาศที่เราสูดหายใจอยู่ทุกวันนี้มันก็ไม่บริสุทธิ์หรอกพี่น้องนะครับ บางทีนี่นะครับ เชื้อโรคนะครับ เข้าไปอยู่ในร่างกายเราเยอะๆนี่ มันก็ยังดีเหมือนกันนะพี่น้อง มันก็ดีขึ้นนี่เชื้อโรคก็มีข้อดี คือเชื้อโรคนี่เรารับเข้าไปเนี่ยนะครับ ถ้าเราร่างกายเราต่อต้านได้นะ มันก็จะเป็นภูมิคุ้มกันให้เรานะครับ มันไม่ได้ใช่ว่าจะมีแต่ข้อเสีย เหมือนกันพี่น้อง วัคซีนน่ะ วัคซีนที่เขาฉีดเข้าไปนะมันก็เชื้อโรคได้นั่น เอาเชื้อโรคเข้าไปเป็นเชื้อโรคอ่อนๆนะครับ เข้าไปในร่างกายนะครับ เป็นไหม เวลาเราฉีดวัคซีนอาจจะเป็นคงเป็นไข้นะครับ ก็ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้เรานะครับ ในตัวของคนเรานี่มีเชื้อโรคมากมายนะครับ ก็ฉะนั้นก็อย่าไปกลัวเลยพี่น้องนะครับ ทำไปนะครับ งานอะไรก็ช่างพี่น้อง เฮ็ดไปโลดคันเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดสิ่งผิดกฎหมายน่ะ ทำไปเถอะครับ มันเป็นงานสุจริตนะ หาเงินน่ะเลี้ยงครอบครัวนะครับ ทำไปนะครับ เอ่อ มีให้เรากินจนตายนะครับ ดีกว่าตอนตายแล้วไม่มีกินนะพี่น้อง มันน่ากลัวกว่านะครับ ความจนนี่มันน่ากลัวนะ แม่นบ่ คือเป็นหยังคือว่าความจนมันน่ากลัว มันเป็นผีบ่ มันก็บ่แม่นพี่น้อง แต่ลองเจ้าบ่มีเงินบางทีในยุคสมัยนี้นะครับ เราจะไปหาขอใครกินได้ล่ะนะครับ ยิ่งถ้าเรามีลูกพี่น้อง ลูกเรายังเล็กเนี่ยนะครับ ลูกอยากกินขนม ลูกอยากกินไอติมเนี่ย เอา เราไม่มีเงินซื้อให้เขากินเนี่ยนะครับ ลูกเราเนี่ยมันจะรู้สึกยังไง มันจะอายหมู่เด้พี่น้อง มันอายหมู่ แต่ลูกเขาบ่ได้กินมาขอเฮา เฮาบ่มีปัญญาจกเงินให้เขานี่ แม่นน้ำตาเฮาสิไหลพู้นเดะ ถ้าคือถ้าใครไม่เคยมีลูกนี่คือ คือจะไม่เข้าใจนะครับ บางทีนี่ เด็กเนี่ยนะครับ ลอง ลองคิดดูว่าระหว่างคนที่มีเงินนะครับ พ่อแม่เขาหาเงินเนี่ย อยากกินหยังก็ได้กิน แต่ลูกเฮาเนี่ยนะครับ เฮาบ่เฮ็ดหยังเลยนี่ ลูกเฮานี่อยากกิน แต่ว่าบ่ได้กินนี่ เฮาสิรู้สึกจั่งใด ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่นี่นะครับ ไม่ใช่ว่าบางคนก็กินแต่เหล้าเมาแต่ยานี่เขา บางทีนี่ก็มันก็บ่ไหวพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ มันก็ไม่ไหว เงินกินเหล้ามีไม่อั้น แต่เงินซื้อขนมให้ลูกนี่ไม่มีเลยนี่ แบบนี้ก็ไม่ อันนี้มันก็บ่ถูกต้องครับ อ่า ลูกอยากกินก็ซื้อให้เขากินบ้างนะครับ มี มีโอกาสสร้างเงินสร้างงานก็อยากจะทำไปนะครับ ไม่อยากจะอดตายพี่น้องผมนี่นะครับ อยากจะทำจนตายนู่นแหละนะครับ มีกินไปจนตายก็ดีแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คนเราเนี่ยนะครับ อย่าไปคิดได้พี่น้องเด้อนะครับ ว่าคนรวยจะสบายนะครับ หรือว่าคนจนจะสบายกว่ากัน ทุกคนนี่ต้องทำงานหมดนะครับ ทุกคนต้องหาเงินหมด ผมไม่เคยเห็นคนรวยคนไหนเขานอนเว้นเลยพี่น้อง เคยเห็นบ่ พี่น้องเคยเห็นเจ้าของโรงสีนอนเว้นบ่ ผมก็บ่เคยเด้ เห็นโรงสีใหญ่ๆที่ผมมานี่ เขามีรถอยู่เป็นหลายๆร้อยคันนี่ผมไม่เห็นเขาเจ้านอนเว็นเด้ผมมาทีไรเนี่ย ผมมาเอาแกบนี่ มาดึกๆเนี่ย ตีสี่ตีห้าเนี่ยเขาตื่นแล้วพี่น้องเจ้าของโรงสีนะเขาตื่นแล้วมันบ่ได้สบายเด้ครับ ไม่ได้สบายอย่างที่เราคิดนะ บางทีเจ้าของร้านใหญ่ๆนี่นะครับลูกน้องว่าเขาสบายบ่แม่นเด้เขานั่งในห้องแอร์ยามมื้อเช้าน่ะแม่นอยู่เขานั่งในห้องแอร์ตอนที่ ตอนที่เฮามาอั่น เห็นเขาอาบน้ำแล้ว แต่ตอนเช้าเนี่ยเขาตื่นมาดูร้านนะครับ มาเช็คของเขา มาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก่อนพนักงานอีกนะครับ บางทีนี่ อะไรที่ว่าควรแก้ไขปรับปรุงนี่เขาฮู้ก่อนพนักงานซ้ำนะครับ เออมันบ่มีไผสบายกว่าไผดอกพี่น้องเชื่อผมโลดนะครับ เรานะครับ มีแรงเนี่ยก็ทำไปนะครับ มีแรงก็ทำไปนะดีกว่า ดีกว่าเราปล่อยให้โอกาสมันเสียไปนะครับ เวลามันเสียไปนี่คือคือไม่ได้อะไรเลยนะครับ เอาขอเว้าซ้ำนี่แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะนะครับอ่ามีงานก็เฮ็ดไปพี่น้องหาเงินไปนะครับบ่มีไผสำบายก็ไผดอกนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับทุกคนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ